แบ่งเป็น4เกณฑ์เนาะที่เราคุยกันนะคะ เขียนแล้วว่าเปรียบเทียบจากปริมาณผลไม้1ส่วน
หนึ่งส่วน
ไม่ใช่100กรัมนะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นไปเปิดตำราอื่นอาจจะงงว่า ทำไม ในตำรานี้บอกว่าแตงโมโพแทสเซียมสูง แต่อย่าลืมว่าเราเทียบกันที่100กรัมนะคะ โพแทสเซียมต่ำมีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยเยอะมาก
ดี
เยอะอ่ะ
แตงโม
เย้ได้กินได้เยอะเลย
สีแดงจริง
แต่100 กรัมนะ
สีแดงจริง แต่
แต่
ไม่ใช่หนึ่งส่วน
ว่า 1 ส่วนนะคะ
หนึ่งส่วน
ทุกอย่างคือ1 ส่วนหมดนะคะ
หนึ่งส่วน
อย่าคุยกันเรื่อง100กรัมนะคะ
ก็คือ
หนึ่งส่วนของเมื่อตะกี้ที่คนปกติทานได้
คุยกัน ใช่ สมมุติจะกินสละเขาก็แนะนำได้ว่าให้กินได้ประมาณ
สองสามลูก
สอง
4-5 ล
อ๋อ
ู
เอา
ก
4-5 ลูก
4 ถึง 5
4-5 ลูกนะคะถ้าเป็นแอปเปิลก็กินได้1 ผล
แอปเปิลหนึ่งลูก หนึ่งผล
นะคะ
ครึ่งหนึ่ง
สาลี่ก็คือประมาณ1ผลถ้าผลใกล้เคียงกับแอปเปิลแต่ถ้าผลใหญ่ส่วนใหญ่สาลี่มันผลใหญ่เนาะสาลี่ผลใหญ่ก็กินได้ครึ่งหนึ่งนะคะ
ครึ่งหนึ่ง
หรือสับปะรดสีเหลืองก็จริง แต่ว่ายังกินได้ 6-8 ชิ้นคำ
อืม
นะคะ กินได้อยู่มังคุดเงี้ยค่ะ
สี่หกผล
ลองกองมังคุด 4
ลองกอง
อันนี้คืออันที่มี
ลองกอง
6 ถึง
โพแทสเซียม
5
8
ต่ำอยู่
ประมาณไม่เกิน6นะคะ
มะม่วง 1 ถึง 4
มะม่วง1ใน4นะคะพุทราอย่างเงี้ยค่ะ
ส้มโอสองชิ้น
เนี่ยอันนี้คือกลุ่มโพแทสเซียมต่ำจะเห็นว่าโดยส่วนใหญ่มันจะกินได้ปริมาณเยอะ
แล้ววันหนึ่งกินได้กี่ส่วน
อืม
สาม
ก็คือไม่เกิน 3 ส่วน
ก็เมื่อกี้หนึ่งส่วน
ไปสามส่วน
ต่อวันใช่ค่ะ
อ๋อวันหนึ่งวันหนึ่งก็คือ
อ๋อวันหนึ่งนะ
ใช่
ก็คือสามมื้อได้
สามส่วน
3มื้อได้
มื้อละส่วน
เพราะฉะนั้นจะกินสละนี่ก็กินได้ประมาณ5 35
แต่ควรแบ่งนะคะ ไม่ควรกินพร้อมกัน
เอาทุเรียนแบ่งไม่ได้
กินทีเดียวชอบกินทีเดียวแล้วจบไปเลย
จบเดี๋ยวน้ำตาลขึ้นนะคะ ทีนี้
อ๋อค่อยๆกิน
น้ำตาลใช่คือเราอยากจะให้เฉลี่ยน้ำตาล
เนี่ยกินทุกอย่างอย่างละหนึ่งส่วน
นะเฉลี่ย
ในแต่ละวัน
แร่ธาตุ
แร่ธาตุที่ได้ณมื้อนั้นๆ
ถ้าจะได้กินได้ทุกอย่าง
นะมื้อนั้น
ด้วยใช่ไม่ใช่ว่า
ก็บอกว่าให้กินอย่างนี้อย่างละหนึ่งส่วนก็กิน
กินครบสมมติว่ากิน 3 ส่วนในรอบเดียวกลายเป็นว่าช่วงนั้นคือโอ้โพแทสเซียมพุ่งปี๊ดแล้วเกิดตอนนั้นหัวใจช็อกขึ้นมาทำไงอะคะ
ไล่ไปเลย ลดหนึ่งส่วน
อ๋อกระจายกินดีกว่า
กระจายกันกินปลอดภัยกว่านะคะหรือบางคนไม่ได้กินผลไม้ไงบางคนอาจจะกินขนมส่วนหนึ่งผลไม้2ส่วน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้อง
อ๋อ
อ๋อ
แลกกันค่ะไม่ว่าคุณจะกินผลไม้หรือกินขนมมันคืออยู่ในหมวดแบบของจุกจิกอะอยู่ในแบบหมวดของกินเล่นอะเพราะฉะนั้นคุณต้องแบ่งนะคะ
แลกกัน
ไม่ใช่ว่าผลไม้3ส่วนขนมอีก3ส่วน
อาหารสามมื้อ
อาหารอีก3มื้ออย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้
เก้า
กินทุกอย่างให้ครบ
นะคะ กินทุกอย่างให้ครบไม่ได้นะคะอันนี้คือหมวดโพแทสเซียมต่ำไปแนะนำคนไข้เพิ่มได้นะคะ เพราะว่าเดิมเนี่ยเราจะรู้แต่แค่ว่ากินชมพู่ได้ กิน
ลองกองได
ลอง้กองได้ กิน
เงาะได้
แตงโมได้
แอปเปิลได้
นอกแอปเปิลได้สาลี่ได้
สาลี่ได้
นอกนั้นไม่รู้แล้ว
ไปบอกส่วน
ไปบอกเขาด้วยว่ากินได้เนี่ยกินได้
สลัดกินอ๋อสลัดกินได้ด้วย
กินเท่าไหร่
เท่าไหร่
แต่น้อยไง
กินแบบคุณโจเป็นทีละโลก็ไม่ได้นะคะ อย่าลืมค่ะ
แล้วก้อยแล้วเวลาถ้าเกิดค่าไตนะของเสียเขายังสูงมากเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าค่าไอ้พวกเนี้ยเราไม่รู้อย่างเงี้ยเราควรจะแนะนำว่าให้ทานแบบให้งดผักผลไม้สดไปเลยหรือว่ายังให้ทานได้
<laughs> ผมไม่ได้เป็นไต
ให้กินแบบต่ำถึงปานกลางได้ค่ะ
อืมถึงแม้ว่าค่า
เพราะเดี๋ยวเขาไม่มีน้ำตาล
ก็คือ ยิ่งต่ำสุดอ่ะมันจะยิ่ง save คนไข้คือไม่ว่าเขาจะแร่ธาตุต่ำมากคือสมมติว่าเขาอาจจะต่ำแบบค่อนต่ำแต่ไม่ถึงกับต่ำซะทีเดียวเนี่ย
อืม อืม อืม
เราให้เขากินปกติมันก็ยังประคองไงคะ
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาโพแทสเซียมสูงเนี่ยอันนี้คือยังไงเรากินต่ำเรา save เขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือพยายามแนะนำให้ต่ำไว้ก่อนถ้าเขาอยากจะกินผลไม้เขา
อืม ซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าค่า BUN เท่าไหร่ค่า creatinine เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยสูงแค่ไหนไม่เป็นไรทานอันนี้ได้
ใช่ไม่เกี่ยวค่ะเราสนใจแค่โพแทสเซียมค่ะ
โอเค
อันนี้เราพูดกันแค่โพแทสเซียมเนาะ
คือถ้าไม่กินเลยมันก็อาจจะอยู่ไม่ได้แล้วก็อาจจะไม่มีแคลอรี่ด้วยมั้งครับ
ถ้า คือยังไงคนไข้โดยส่วนใหญ่อะค่ะต้องกินเพื่อหนึ่งคือใยอาหาร
อือฮึ
ถูกไหมคะการขับถ่ายใยอาหารรวมถึงเป็นขนมของเขา
อืม
อือฮึ
เพราะว่า มันจำเป็นนะคะคือเราจะบังคับเขากินแต่อาหาร3มื้อไม่มีการแนะนำขนมหรือมื้อว่างหรืออะไรให้เขาเลยให้เขาแบบมีความสุขในการกินแบบของหวานอะไรเงี้ย
อืม
พวกผลไม้มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งซึ่งคนไทยอ่ะมีผลไม้เยอะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามแบบให้เขาได้กินหลากหลาย อย่าแบบว่าระบุเป็นแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะว่ากินแค่4อย่างนี้นะคะอันอื่นห้ามเลยค่ะบางทีมันไม่ใช่ไม่จำเป็นถ้าสมมุติโพแทสเซียมเขาไม่ได้ตักไม่ได้สูงอ่ะคือไม่ได้สูงเลยคือไม่เคยสูงมาก่อนเรายังให้เขากินไอ้พวกแบบปานกลางได้ยังให้กินแบบสูงบ้างสลับสลับก็ยังได้
สลับแต่ไม่ใช่ทุกมื้อ
ค่ะ ใช่ ให้เป็นสลับเหมือนอย่างเช่นอาจจะแบบสัปดาห์หนึ่งมีกินพวกแบบกลุ่มสูงเนี่ยสัก 3 ครั้ง
ครั้งหนึ่ง สามครั้ง
3ครั้งอย่าลืมนะคะว่าสัปดาห์หนึ่งมี21มื้อนะ
อืม
ให้เขากินแค่ 3ครั้งเอง
อืม21 เลย
อืม
หรือ2ครั้งอย่างเงี้ยค่ะนอกนั้นก็ไปกินปานกลางกับต่ำเอา
อืม
แล้วก็ไปสลับกับขนมเอานะคะ มันต้องแบบมีศิลปะในการคุยนะคะแล้วก็เหมือนให้เป็นช้อยให้เขาเลือกก็คุยกับเขาเลยว่าถ้าคุณเนี่ยเราบอกช้อยให้แล้วมีช้อยเท่านี้ถ้าคุณกินนอกเหนือจากนี้หมายความว่าคุณต้องรับได้ว่าผลเลือดคุณอาจจะเพิ่มนะผลเลือดโพแทสเซียมเพิ่มเมื่อไหร่หมายความว่าค่าไตคุณจะแย่ลงทันที
อืม
อืม
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องโดยตรงกับตัวไตการทำงานของไตการขับของเสียของไตนะคะยิ่งคุณไปเพิ่มโพแทสเซียม
อืม
ก็จะยิ่งทำให้ของเสียไปคั่งอยู่ที่ไตมากขึ้น
อืม
ของเสียคั่งมากขึ้นการทำงานของไตก็จะยิ่งแย่ลงยิ่งลดลงนะคะ ถัดมาคือกลุ่มของโพแทสเซียมปานกลางนะคะอันนี้ก็ยังพอทานได้ปานกลางถึงต่ำเนี่ยยังกินได้อยู่ปานกลางก็คือกลุ่มนี้
เอาไปปานกลาง ลำไยสตรอเบอรี่
ลำไยสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ส้ม
พุทรา
ส้มนะคะ
ฝรั่ง
พวกฝรั่งนี่คือครึ่งผลนะอย่าลืมองุ่นมะเฟืองละมุด
เอามะเฟืองได้เหรอ
ลิ้นจี่นะคะ เชอรี่อย่างเงี้ยค่ะกลุ่มพวกนี้อยู่ในปานกลาง จะเห็นว่าปริมาณในการกินคือไม่เกิน1ผลเล็กๆอ่ะ1ผล1ผล1ผลเล็กๆไซส์เล็กๆนะคะจะถือว่าอยู่ในปานกลาง นะคะ
มะเฟืองคนเป็นไตทานได้เหรอมันมีออกซาเลต
ได้แค่ครึ่งเดียวค่ะ
อ๋อ
ใช่คือออกซาเลตก็เป็นส่วนหนึ่ง
ไม่มีออกซาเลต
ออกซาเลตก็คือหมายถึงเป็นแร่ธาตุตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะหรือแบบ ผลไม้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่โพแทสเซียมเนาะมันมีแร่ธาตุตัวอื่นด้วยมีออกซาเลตมีแมกนีเซียมมีตัวอื่นๆสารอื่นๆแต่สารสำคัญนะคะที่มันเกี่ยวข้องกับไตโดยตรงเนี่ยมันคือโพแทสเซียมส่วนตัวบางตัวเช่นตัวเฉพาะอย่างเนี่ยมะเฟืองเงี้ยอันเนี้ยคือเป็นแบบออกซาเลตสูง
อืม อืม
ก็หมายความว่าถ้าคุณจะกินก็อาจจะต้องระวังออกซาเลตด้วยไม่ได้ระวังแค่โพแทสเซียมอย่างเดียวนะคะแต่ถามว่ากินถ้าพูดถึงโพแทสเซียมเนี่ยมันอยู่ในปานกลาง
อืม
แต่ถ้าพูดกับแร่ธาตุตัวอื่นเนี่ยสูง
แต่ออกซาเลตสูง
อ่า
มาก
เพราะฉะนั้นมัน
ไม่ได้
คือได้แค่ครึ่งเดียวอะค่ะ
ถ้าพูดถึงโพแทสเซียม
ถ้าพูดถึง
ครึ่งผล
โพแทสเซียมกินได้
มีให้เลือกแหละมีให้เลือกเยอะแต่เอาเป็น choice หลังๆแล้วกันเออ
ใช่ใช่ต้องใช่มันมี choice เยอะมากอะค่ะคือ
เอาเขากิน
ผลไม้เนี่ยที่ออกซาเลตสูงเนี่ยมันมีกลุ่มผักที่ออกซาเลตสูงด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะยิ่งแบบย่อยออกไป
อืม
เป็นไปได้คือให้ข้อมูลเขาส่วนคนเลือกก็คือคนไข้คนลูกค้าเรานะคะเป็นคนเลือกนะคะ ถัดมา กลุ่มโพแทสเซียมสูง
โอ้สับปะรด
ส้มอีกเหรอ
จะเห็นว่ามีส้มใช่ไหมคะ
เออ
มีส้มหลายพันหรือเปล่า
ไม่ ส้มเนี่ยคือจริงๆส้มแต่ละพันธุ์โพแทสเซียมไม่เท่ากัน
อืม
แต่โพแทสเซียมเนี่ยเวลาเขาตรวจอะค่ะมันอยู่ก้ำกึ่ง มันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างจะปานกลางก็ไม่ปานกลางจะสูงก็ไม่สูงเพราะฉะนั้น
อื ม
เขาก็เลยเอาแบบ ติด limit ไว้ก่อนอะว่า
สูง
สูงเพื่อที่คนจะได้ไม่ต้องเลือกกิน
ไม่ทาน
อืม
อ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันอยู่ที่ขนาดไซส์อย่างที่บอกค่ะส้มผลเล็กส้มผลใหญ่ส้ม
อืม ส้มตา
พันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมีความหลากหลายเยอะมากดังนั้นเขาก็เลยพยายามจัดให้มันอยู่ในสูงไว้คนจะได้ไม่เลือกกินนะคะ
อืม อืม
แต่ถามว่ากินได้ไหมก็ยังกินได้ ก็ยังกินได้
หนึ่งลูก
นะคะ อ่ะ
หนึ่งลูก
กล้วยกล้วย
เห็นเลยว่า
หนึ่งลูก
แก้วมังกร
อาจจะเป็นกลุ่มสีสีเนาะยิ่งพอโพแทสเซียมสูงจะเห็นเลยว่านี่ก็เหลืองนี่ก็ส้มนี่ก็เหลืองอันนี้คือ
มาต่อ
มีเม็ด
เม็ดสีดำอันนี้เหลืองอันนี้สีแดงอันนี้สีส้มอันนี้สีเหลืองคือทุกอันมีสีหมด
เม็ดเยอะเออ อ่า
นี่คือข้อสังเกตที่เรารู้กันว่าพยายามอยากกินผลไม้สีเข้มเพราะว่าเนี่ยค่ะเราเป็นข้อสังเกตจากที่เราดูตามตารางเนี่ยจะเห็นว่าผลไม้พอยิ่ง
อื ม
สีแดง
โพแทสเซียมสูงมันก็จะยิ่งมีสีสันมากขึ้น
สีอะไรทาง
นะคะ ถัดมา
สี
โพแทสเซียมสูงมากอันนี้คือไม่ควรไปยุ่งนะคะ
มะละกอ น่าจะทุเรียนแน่นอน
ทุเรียน
ไม่ควรไปยุ่ง
ทุเรียนแน่นอน
ทุเรียน
ทุเรียน
ไม่ควรไป ยุ่งนะคะ
King of
ทุเรียนกล้วย
มา
โอ
ทุเรีย
ทุเรีย
้
น
น
ตายแล้วกระท้อนกระท้อน
<laughs> ทุเรียนนะคะ
กล้วยหอม
ทุเรียนเนี่ย
กระท้อนเลยนะ
ไม่ว่าจะพันธุ์อะไร
อะไรกัน
จะชะนีหมอนทอง
เอากล้วยด้วยเหรอ
ลับแล
ไม่อยากกิน
ก้านยาว
อื ม
สูงไปหมดนะคะสูงแบบสูง
สูงไปหมด
แบบว่า โพแทสเซียมเนี่ยอยู่ที่400ขึ้นถึง
อร่อยจริง
โอ
600ทุกตัว
โอ
้
้
ทุกพันธุ์ แม้ว่าคุณจะกินน้อยมากแต่มันก็ยังสูงอยู่ดีคือเมื่อเทียบน้ำหนักอะค่ะสมมติว่า100กรัมเนี่ยคือ600 มิลลิกรัมใช่ไหมแต่คุณกิน1ใน4เนี่ยอาจจะอยู่ที่
อ๋อ อืม
โอ้ย
สามร้อย
สั
กินไปสองครั้ง
ก
สองร้อยสามร้อย
กี่กรัมดีสัก75กรัมแสดงว่าพอเทียบแล้วเนี่ยมิลลิกรัมก็ยังแบบ300กว่าอยู่ดีอะ 400อยู่ดีเพราะฉะนั้นก็
อืม อืม อืม
ไม่อยากกิน
เลี่ยงไปเลยค่ะ
เรา เป็นพวกโพแทสเซียมต่ำ
ต้องเติม
ต้องเติม
คนไข้เนี่ย ถึงแม้จะต่ำนะคะสมมติว่า ถึงแม้ว่าโพแทสเซียมจะต่ำมาก
<laughs>
กินภูเดียวพุ่งเลย
ขอให้ไปกินหมวดนี้ดีกว่า
อ๋อเหรอ
เลี่ยงไปเลยค่ะเลี่ยงหมวดนี้ไปเลยนะคะ
อ๋อ
อันตราย
ให้กินหมวดโพแทสเซียมสูงแทนสมมุติว่าโพแทสเซียมต่ำมากนะคะ
ส่ง
ต่ำมากก็คือไปกินโพแทสเซียมสูงแต่อันเนี้ย
อ๋อ
วิ่งเร็วๆเลย
พยายามเลี่ยงไปเลยนะคะ
ส่งผล
ถัด
ช็อกได้เลยเหรอ
คือมันอาจจะแบบเกิดเขาเรียกอะไรนะคะสมมติว่าช่วงที่ลูกค้าเราไปตรวจ สมมติตรวจมาได้3เนาะเกณฑ์อยู่ 3.5 ใช่ไหมคะ
อืมใช่
ค่ะ
ตรวจมาได้3อุ้ยเราเห็นผลเลือดแล้ว พี่คะ
โพแทสเซียมต่ำ
นี่ค่ะโพแทสเซียมพี่ต่ำค่ะพี่กินเลยค่ะ
ทุเรียน
ทุเรียนค่ะพี่ทุเรียนค่ะพี่พี่กินไปเลยนะคะกินไปได้2วัน
ไม่ได้
ขึ้นมาสูง
เข้าโรงพยาบาล
เข้าโรงพยาบาลเพราะว่าโพแทสเซียมมันขึ้นไงคะขึ้น
เออ
ขึ้นเร็วเกิน
เร็ว
เร็ว
แล้วเราอะกว่าคนไข้จะไปหาหมออะอีก3เดือนนู่นกินทุเรียนอยู่3เดือน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพยายามอย่าแนะนำพวกนี้เพราะว่าเราแนะนำ1ครั้งหมายความว่าเขาจำไปตลอดเลยนะคะ อาจจะจำว่าเฮ้ยเนี่ยวันก่อนยังกินทุเรียนได้อยู่เลยเฮ้ยวันนี้ไม่มีทุเรียนขับรถผ่านมาพอดีเลยซื้อ นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปให้ช้อยเขาเยอะมากถ้าอะไรที่ควรเลี่ยงได้ก็ไม่ควรเปิดโอกาส ถ้าเปิดโอกาสหนึ่งครั้งหมายความว่าเขาอาจจะจำไปตลอดเลยว่ากินได้กินได้
คือผู้ป่วยไตไม่ควรจะกินพวกนี้เลย
ใช่ใช่คือไม่ควรจะกินอยู่แล้วนะคะอ่ะอย่างกล้วยหอมอันนี้รู้อยู่แล้วเนาะกระท้อน
กล้วยหอม กระท้อนโอ้โห
นะคะกระท้อน
กระท้อนทรงเครื่อง
กระท้อน
กระท้อนทรงเครื่อง
ขายดีมาก
ถัดมาอันนี้ก็คือพวก
อะไรวะเนี่ย
เมล็ด
ผลไม้ปั่น
ผลไม้อบแห้ง
โอ
อ๋
้
ผลไม้
อ
อ่าใช่
อบแห้งทั้งหมด
เออธัญพืช
ถามอยู่แล้วอันนี้รู้
ทุกอย่างค่ะผลไม้อบแห้ง
ธัญพืช
แห้ง
ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นลูก
โพแทสเซียมจะสูง
เมล็ด
พรุน
ลูกเดือย
ลูกเกด
ลูกเกด
เดือยจะพลัม
เฮ้ยไม่เอาเอาผลไม้เอาผล
ลูกเดือยกรอบอ่ะเอาผลไม้เหรออ๋อเหรอ
ลูกเดือยเป็นธัญพืช
อ่ะลูกกีวีอบแห้งสับปะรดอบแห้งอินทผ
อ๋อ อินทผลัม
ลัมเนี่ยแหละค่ะอยู่หมวดนี้หมดเลย
ไม่ควรกินเลยเหรอ
ห้ามเลย
ไม่ควรเลย
สตรอเบอรี่อบแห้ง
นั่นล่ะค่ะอยู่ในหมวดเดียวกันทั้งหมด
ยังไงมันก็คือของอบแห้ง
คือสตรอเบอรี่สดกินได้
อ๋อ
อืม
แต่พอเป็นอบแห้งเมื่อไหร่อย่า
อืม
ดีไฮเดรตได้
นะคะ
มันเข้มข้นเนาะ
ไหมคะดีไฮเดรต
มัน
ดีไฮเดรต
ดีเดตเอาน้ำออก
คือจริงๆอ่ะ
ก็นั่นแหละแห้งนั่นแหละ
มันอบแห้งคือหมายความว่า
เอาเหรอ มันมีเชื่อมกับอบแห้ง
เอาน้ำออก
ปริมาณ
นะ
แล้วก็แค่น้ำ
ในการกินนะคะสมมุติว่าถ้าเรากินเป็นมังคุด อ่ะเรากินเป็นมังคุดเรากินได้สี่ลูกถูกไหม
อ๋อปริมาณ
เออ
คะแต่พอเรากินเป็นขนมอ่ะเรานึกถึงเรากินเป็นขนมอะค่ะมันไม่มีทางจบที่สี่ผลในมังคุดแน่นอนอ่ะ
อันนี้จะแบบ เป็นแห้ง
อ
มันก็จะเป็นถุงๆเป็นกำๆ
ืม อืม
ซึ่งปริมาณมันจะเยอะนะคะดังนั้นก็อย่าดีกว่าอย่าไปยุ่งนะคะถัดมาคือน้ำผลไม้ทุกชนิด
อ๋
น้ำผลไม้เนี่ย
อ๋อ
อ
เป็นเหมือนกับกรณีเรากินแล้วควบคุมเบาหวานเราจะไม่แนะนำให้คนไข้กินน้ำผลไม้ถูกไหมคะเวลาให้คุมเบาหวานเพราะ
โพแทสเซียมสูง
น้ำผลไม้ที่อยู่ตามเชลฟ์
ว่า น้ำผลไม้น้ำผลไม้หนึ่งแก้วเนี่ยมันมาจากอาจจะมาจากส้ม8ลูก
อื
อ๋อ
ม
หมายความว่า
ผลไม้คั้นสดได้ไหมคะไม่ได้
นั่นแหละ
อืม
อ๋อเหรอคะ
ไม่ว่าทั้งสดทั้งแบบแปรรูปอะ
แบบยังไง
อ๋อ
ค่ะหมายความว่าถ้าเรากินผลไม้หนึ่งลูกกินส้มหนึ่งลูกก็คือ
มันข้นไงอืม
ดีกว่า
ได้โพแทสเซียมเท่ากับหนึ่งลูก
อ๋อ
แต่ถ้าเรากินน้ำส้มหนึ่งแก้วหมายความว่าได้โพแทสเซียมจากส้มเนี่ย8ลูก
อืม
6ลูกอ่ะอย่างเงี้ย
อื ม
มันก็คูณเข้าไปนะคะดังนั้นไม่ว่าจะผลไม้อะไรก็ตามต่อให้เป็นน้ำแตงโมซึ่งมีโพแทสเซียมต่ำถูกไหมคะแต่ปริมาณในการจะทำให้มันเป็นหนึ่งแก้วในการกินเนี่ยมันคือเยอะ
เออ มันเยอะ อืม
ดังนั้นก็เลี่ยงไปเลยนะคะไม่ใช่ช้อยที่จะให้คนไข้กินได้นะคะ
อืมผลไม้
อ่ะ พอจะจำได้ไหม จำได้ไหม
ก็พอได้อยู่
กล้วยหอม
พอได้อยู่เนาะพอได้อยู่ก็เอาไปเป็นไกด์นะคะว่า เนี่ยมันมีรายละเอียดมันไม่ใช่ว่าเราจะจำแต่สีเพราะว่าบางอันมันก็ไม่อยู่ในเกณฑ์
อืม
นะคะบางอันเนี่ยอย่างโพแทสเซียมต่ำเนี่ย ทำไมกินแตงโมได้โพแทสเซียมต่ำทำไมกินสับปะรดได้เพราะอย่างที่บอกว่ามันขึ้นกับปริมาณ นะคะปริมาณที่กิน ปริมาณที่กินหรือว่าปริมาณที่ตรวจโพแทสเซียมออกมาแล้วเป็นเกณฑ์นะคะ หรือ
มะม่วงสุกอะค่ะมะม่วงสุก
มะม่วงสุกก็อยู่กลุ่มเดียวกับเนี้ยค่ะ
มะม่วงดิบ
ใช่กลุ่มเดียวกันใช่ก็กินได้อยู่ในปริมาณต่ำแต่มันกินได้แค่1/4ไง
1/4
เกิดเราไม่บอกจำนวนเขาเขากินทีละลูกก็คูณ4เข้าไปนะคะก็คูณ4เข้าไป ดังนั้นก็อันนี้นะคะไว้เป็นไกด์เนาะส้มก็เนี่ยพยายามให้มันจับให้มันอยู่ในสูงเข้าไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำแหละว่าส้มโพแทสเซียมสูงเพราะว่ามันมีหลายพันธุ์มีหลายไซส์ก็ต้องระวังคนกินให้มากๆนะคะ